สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาแกะ TTM 5 นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งตามหาเมื่อกี้แบบโอ้โหปวดหัวมาก ก็แบบอันนี้ไม่ได้แตกไฟล์นะครับ ก็อันนี้จะเป็น AVM 5 ของจริงนะครับ คือในเกมภาพสวยมากนะครับ อันนี้คือแบบผมเพิ่งตามหาเจอนะครับ ก็เพราะว่าผมจะเอาไปเล่นในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องตามหามาดาวน์โหลดแล้วก็มาแกะนะครับ ตัวนี้ภาพสวยมากลองไปดูในเกมนะครับ โคตรงามอะ่ะ ตอนนี้คือแบบผมกำลังหา AVM ตัวนี้นะครับ เพิ่งหาเจอนะครับ ก็เลยเอามาแกะนะครับ